จะอิจฉาเขาทำไมวะ กูก็อยู่กับมึงไง
พี่เขาเป็นแฟน
มีความเขินคู่นี้ แกจะมายืนอยู่ทำไม
กูไม่ยอมให้มึงมีแฟนหรอก ห่วงนะเว้ย
ไม่มีแฟนเมียอยู่นี่
โอ้เฮีย ไม่อยากให้ผมมีความสุขบ้างเหรอ ผมก็อยากมี moment ดีๆแบบนั้นบ้าง
เออ อยู่กับกูอ่ะ มันไม่มีความสุขไง กูมันน่าเบื่อ
โอ้เฮีย
เรียกไปเรียกมาจะเป็นไอ้นี่ไปนะ
ถ้าเฮียไม่อยากให้ผมมีแฟนอ่ะ เฮียก็เป็นแฟนกับผมดิ
ไม่เอาอ่ะ กูไม่ยอมเสียเอกราชให้คนอย่างมึงหรอก
โอ้ คิดมากตลอดเลย ผมอ่ะอยากมีรักใสๆอ่ะ
แต่หน้ามึงอะไม่ใสเลยนะ
เอาจริงๆเลยนะ ผมอ่ะ อยากมี moment แบบว่า
มึงดูกูบิดไปบิดมาเนี่ย
ควงแขน จับมือ ซบไหล่
แบบ แบบเนี้ยนะ
เฮ้ย
เกลียดหน้ามากูด้วย
ไม่ใช่ดิบ้าน่ะ เราอ่ะพี่น้องกัน
แต่ พี่น้องกันก็มันดีนะ
โอ้อะไรเนี่ยเฮีย ไร้สาระจริงๆเลย
เออ ใครมันจะเหมือนไอ้พีกอะ ที่จะ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก แถมยัง รูดซิปกางเกงไม่เป็นอีก บีม มึงเคยมีอะไรผู้ชายปะวะ
จูนตะโกนเดี๋ยวพี่อยากมี
ไม่เคยวะ ถามทำไมอ่ะ อยากลองเหรอ โอ้โหเฮีย บ้าวะเนี่ย
งอนแล้ว
งอแงแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ขี้งอนนะวะ เป็นตุ๊ดปะเนี่ย
ก็แค่ หนูนั่งขาสวยๆ โชว์ขาอ่อนนิดๆ ทุกคนก็คิดว่าหนูเป็นตุ๊ดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ และรูปแรกในข่าวนะมันก็เป็นหน้าหนูไม่ใช่หน้าเฮียด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ในข่าวนะคะ มันเป็นรูปเจ๊บอนเน่นะฮะไม่ใช่รูปหนู เข้าใจอะ แล้วก็ หนูอะไรตัวใหญ่เท่านี้วะ ไม่เข้าใจอ่ะ
หนูก็ตัวใหญ่พอๆกับควายอ่ะ
นั่งด่าฉันเหรอ Don't care เจ๊เจ๊วันนี้ขอถามอะไรคำหนึ่งนะฮะอยากถามว่าในที่เนี้ยฮะทุกคนนะครับไม่มีใคร แชร์รูปเจ๊บอนเน่ใช่ไหมฮะ ไหนขอดูหน่อยได้ไหมขอเช็คหน่อยว่า ใครแชร์ยกมือขึ้นได้ไหม
เห็นแต่ภาพเฉยๆแต่ไม่ได้แชร์
เฮ้ยเฮ้ยทำไมแชร์ ทำไมเธอแชร์ ไม่พอใจอ่ะ
พอแล้วเฮีย
ฮะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
พอแล้วเขาคิดว่าเฮียเป็นตุ๊ดกันหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเค แมนฮะ มันแมนคุยกันแมนแมนเตะบอลกันครับเฮ้ย ได้ข่าวว่าวันเนี้ย มีงานเหรอ
เออใช่ มันเป็นคอนเสิร์ตของรุ่นพี่ผมอ่ะ ไปดูกันเนาะไป
เฮ้ยไม่เอา
ไป
ไม่ไปกูจะไปดู Elle Fashion Week